เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมา
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง โฮ้โน๋ Channel วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำกล่องสำหรับการออก camping ที่ทุกคนรู้จักกันก็คือการ DIY กล่องอเนกประสงค์ Inbex นะคะ ซึ่งเราจะเอาไม้ท็อปติดข้างบนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในการทำครั้งนี้เราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ และใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และคุ้มไหมสำหรับการทำใช้งานครั้งนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับในการทำกล่อง Inbex ไม้ท็อปนะคะ ซึ่งกล่องใบนี้ก็จะจุอยู่ที่ 50 ลิตร อุปกรณ์ก็คือจะมีไม้คานจำนวน 2 อัน อันนี้เราซื้อมาในราคาท่อนละ 10 บาทนะคะ แล้วก็จะมีไม้ ระแนงแบบนี้นะ ความยาวเราสามารถตัดได้ทั้งหมด 3 ท่อน ในการทำฝา ท็อปไม้นะคะ ก็คือจะใช้ข้างบนนี้ที่เรากะไว้ก็คือวางไม้คาน2ฝั่ง แล้วก็จะวางไม้ระแนงตรงนี้ได้ทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีน็อตเกลียวปล่อยตรงนี้ซึ่งจะมี หัวเขาเรียกหัว paper เนาะ
หัวหมวก
อันนี้ก็คือน็อตสำหรับหัวหมวก ความยาวก็ประมาณ6 คูณ 10นะคะทุกคน เราก็จะมีเชือกจูงแมวนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเชือกจูงแมวเราใช้ทำอะไรนะ อันนี้เราซื้อมาทั้งหมด 2 อัน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะใช้ทั้งหมด 2 อันไหมหรือว่าจะเหลือกันนะ อันนี้ก็ตกอยู่ที่ราคา 18 บาทนะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็ เท่าไหร่นะ 10 บาท โอเคครับ โอเค ลงมือทำกันได้เลย แล้วเราก็มาใช้ตลับเมตรในการวัดนะครับทุกคน
59
อยู่ที่ความยาว 59 ต่อ 1 ไม้คานนะครับ นี่เราก็จะวางในลักษณะนี้นะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปคือการวางไม้ เราก็จะมาทำการวัดก่อนนะครับ ความยาวจากตรงนี้อยู่ที่
39
39
มันจะไม่พอดีมันครับ
โอเค มาดูกันมันจะพอดีไหม
หลุด
ขีดเลย ชูวับเขาให้ ให้เขาช่วยจับไหม ยาวกว่าหน่อยนึงป่ะน่ะ หรือว่าสั้นกว่า
ยาวดิ
เดี๋ยวเรามาแก้ไขความยาวนะคะ เมื่อกี้เราเลือกอยู่ที่เท่าไหร่นะ
39
อันนี้เรามาเริ่มวัดความยาวกันใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้เราเลือกไปที่ 39 คือมันยาวเกินไป เราก็เลยจะมาตัดให้มันเหลืออยู่ที่ 38 โอเค มาตัดกันอีกรอบ
มันก็ต้องอยู่ประมาณเนี้ย ตรงนี้พอดีอ่ะ ฉากบ้านขึ้นมา
เอาเมื่อกี้ก็38อันนี้ก็38อีกเหรอ
ตรงกลางมันต่างตรงกลางมันนูน ไม้ต้อง
ไม่ไปเอาไม้ฉากมาวะ
ที่บ้านนู่น
บู โคตรเป็นงูเลย
จิ๊กซอว์ไม่ได้เลย เฮ้ยทำอะไรแค่นี้วะ
รู้เธอเลย เธอวัดยังไงอะ
38กูดึง28วะ นั่นไง
ตลกแล้ว <laughs> ตัดผิด เหลือ28เนี่ยเอาไว้ ล็อกไว้เลย ช่าง
เสียไปเลยเนี่ย
เสียไปเลยหนึ่ง
อันนี้มุมมันสวย
ไม่แล้วมันถึง38ป่ะนั่นน่ะ
ถึงไหมเนี่ยยาวขนาดนี้ถึงไหมเนี่ย ตัดแบบนี้ถึงจะตก
เออตัดให้มันสวยๆ
38
อันนี้คือการเก็บรายละเอียดของไม้เพื่อลบเสี้ยนไม่ให้ตำมือแล้วเวลาเราทาแลกเกอร์เพื่อความเงาลายไม้ก็จะขึ้นคมชัดสวยงามค่ะทุกคน ระหว่างนี้ก็ขัด เก็บรายละเอียดไปก่อนนะครับ ไม้นี้เราซื้อในราคาที่ 365 บาทนะคะทุกคนเราไปซื้อที่โฮมโปร 1 ชิ้นตัดได้ทั้งหมด 3 ท่อน ตอนนี้เราตัดไป ก็ยังเหลือท่อนยาวทั้งหมดอีก 2 ท่อน ก็สามารถที่จะเอาไปทำกล่องเล็ก ได้อีก 1 กล่องนะคะทุกคน ถ้าเรายิ่งขัดลายไม้มันก็จะยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ ถ้าเราทาแลกเกอร์มันก็จะเงาสวย ลายไม้พวกนี้มันก็จะมีหลายแบบเนาะให้ไปเลือกดูที่ โฮมโปรได้เลย ราคาก็มีหลายราคาแล้วแต่ว่าจะเลือกไม้เกรดไหน เนี่ยขัดแล้วมันก็จะ สวยงามครับ โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือการเอาเชือกแมวนะคะนี่เชือกจูงแมวที่เราบอกว่าในราคา 18 บาทนะคะจำนวน 2 เส้นเราก็จะเอามาวางพาดแบบนี้นะคะ นี่ตากล้องชุ่มเลยจ้ะ นี่เราก็จะมาวางพาดแบบนี้ นี่ เทคนิคการวางเชือกนะคะเราจะไม่ให้โดนกับคานเพราะเวลาเราพลิกกระดานลงไปมันจะทำให้กระดก นี่โอเคค่ะเริ่มลงมือทำกันเลย หนึ่งกล่องใช้ประมาณ2เส้นกำลังพอดีเลยเนาะ นู่นไงไขควงอ่ะ
อันนี้ปากไม่ค่อยดี
แล้วเราก็ใช้ ที่เราเตรียมไว้นะคะยิงเข้าไปเลย ไม้หนึ่งแผ่นเราจะใช้หัวน็อตเกลียวนี่ก็ประมาณ2ตัวเพื่อความสวยงาม ก็จะหมุนยากนิดนึง โอเคค่ะเรียบร้อยไปแล้ว1ตัวเวลาเราเลือกซื้อเราก็จะซื้อแบบที่มันมีหัวแบบนี้เนาะ จะได้สวยๆโอเคค่ะจุดที่2
กะเอา
กะเอาความงาม นี่นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ1ไม้ติด2ตัวกำลังสวยเนาะโอเคค่ะก็ทำอย่างนี้ไปให้ครบทั้งหมด8แผ่น นี่เนาะโอเคค่ะ ในส่วนปลายตรงนี้ ก็จะเหลือตรงนี้เก็บไว้สำหรับการหยิบจับนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคมาดูกัน นี่ เป็นไงล่ะ สวยสดอันนี้เรายังไม่ได้ทา ยูนิเทนเพื่อให้กันน้ำได้หรือจะทาแลกเกอร์ก็ได้ นี่เราสำหรับการหยิบจับ แขวนทำความสะอาดตากอ่ะ ร้อยฮะเสร็จแล้ว โอเคค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกล่องอเนกประสงค์ Inbex ไม้ท๊อปที่เราทำขึ้นมานะคะก็คือ ได้มาในลักษณะนี้ เห็นไหมคะนี่ก็คือไม้ที่เราซื้อมาในราคา365 บาทนะคะก็สามารถ1ท่อนสามารถตัดได้3ชิ้นก็คือ1 2 3นะคะ1กล่องตรงนี้ใช้ทั้งหมด8ชิ้น โอเคเราก็จะมีไม้แกนกลางตรงนี้นะคะในราคา ไม้ละ10 บาท ท่อนละ10 บาทโอเคค่ะและส่วนด้านหลังอันนี้เราก็จะใช้เชือกแมวนะคะเป็นในการแทนสายพานเพื่อสายพานมันจะแข็งสำหรับการม้วนเก็บมันจะไม่ค่อยสะดวกสบายนะคะก็คือจะมีน็อตตัวนี้ยิง ไม้1แผ่นก็จะยิงตะปูทั้งหมด2อันนี่ค่ะแล้วเราก็จะเหลือในช่วงของการจับตรงนี้ และนี่ก็คือผลงานของเราก็สามารถทำเองได้นะคะถ้าใครอยากจะให้สวยงามไปมากกว่านี้ก็อย่าลืมทาแลกเกอร์หรือยูนิเทนเพื่อป้องกัน น้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนแรกนะคะ เรากะว่าเราจะยังไม่ทายูนิเทนนะคะ แต่เราคิดว่าทายังไงก็ทำแล้วเอาให้มันเสร็จไปเลยดีกว่าปะเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของการทากับไม่ทานะคะ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้ช่างกำลังทาอยู่ นี่ฮะเพื่อนๆอันนี้ทาแล้วมันก็จะเงาเงาส่วนอันนี้ยังไม่ทามันก็ยังไม่เงา มันก็แล้วแต่ใครที่จะชอบแบบไหนเนาะ แต่สำหรับเราเราชอบแบบเงาเงา แล้วเวลาเราวางแก้วลงแก้วน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เป็นคราบน้ำ ยืดอายุการใช้งานของไม้ไปด้วย ตอนแรกว่าจะไม่ทา ทาดีฝ่าสวยดี นี่นะคะ ถ้าอยากจะให้เงางามสวยขนาดนี้เราจะต้องใช้กระดาษทรายขัดก่อนเนาะเพื่อให้เกิดลายไม้ แล้วเวลาเราลงน้ำยาเนี่ย มันก็จะขึ้นลายไม้สวย แบบนี้เลย โอเคก็ทาเก็บรายละเอียดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
Kick.